แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 28 มิถุนายน 2567 เราจะมาอัปเดตเงินบำนาญล่าสุด กรมบัญชีกลางแจ้งกรณีเงินชคบ เงินเดือนข้าราชการนะคะ อัปเดตกรณีบำนาญล่าสุดกรมบัญชีกลาง แจ้งกรณีเงินชคบ เงินเดือนข้าราชการ นางสาวทิวาพร ผาสุก รองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางนะคะ ได้เปิดเผยตามที่กรมบัญชีกลางได้ประชาสัมพันธ์เตือนภัย ให้ระวังมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อกรมบัญชีกลาง หลอกลวงให้ดำเนินการต่างๆ เป็นระยะ ซึ่งในปัจจุบันกรมยังได้รับแจ้งเบาะแสจากผู้รับบำนาญและประชาชนทั่วไปอย่างต่อเนื่องว่ามีมิจฉาชีพแอบอ้าง ชื่อกรมบัญชีกลาง หรือชื่อผู้บริหารหรือเจ้าหน้าที่ หลอกลวงว่ามีเงินที่ค้างรับจากกรมบัญชีกลางนะคะ และให้ดำเนินการตามที่มิจฉาชีพแจ้ง บางรายต้องสูญเสียทรัพย์สิน ดังนั้นจึงขอเตือนผู้รับบำนาญและทายาทนะคะ รวมทั้งประชาชนทั่วไป ให้ระมัดระวังมิจฉาชีพ โดยติดตามข้อมูลข่าวสารจากช่องทางการประชาสัมพันธ์ของกรมบัญชีกลาง หรือช่องทางที่น่าเชื่อถือจากภาครัฐอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ มาดูรูปแบบและวิธีการที่มิจฉาชีพใช้หลอกลวงผู้รับบำนาญและประชาชน มีหลายรูปแบบที่ทำให้หลงเชื่อนะคะ 1. โทรศัพท์สอบถามและแจ้งข้อมูลส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลที่อยู่ต้นสังกัด ข้อมูลเงินเดือนบำเหน็จบำนาญ แจ้งให้ดำเนินการต่างๆ เช่น ปรับปรุงบัญชีธนาคาร แจ้งให้ติดต่อขอรับบำนาญตกค้าง แจ้งให้ติดต่อขอรับเงินชคบ แจ้งให้สแกน QR Code เพื่อแอดไลน์เพิ่มเพื่อนและอัปเดตข้อมูลผ่านไลน์ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันโดยใช้ชื่อ Digital Passion สแกนใบหน้าและกดลิงก์ต่างๆ เป็นต้นนะคะ ซึ่งกรมบัญชีกลางไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่โทรศัพท์หาผู้รับบำนาญหรือบุคคลในครอบครัวแต่อย่างใด 2. สร้างไลน์ปลอม โดยใช้ชื่อกรมบัญชีกลางหรือกระทรวงการคลัง และใช้ภาพอาคารกระทรวงการคลัง อาคารกรมบัญชีกลาง หรือโลโก้กระทรวงการคลัง โลโก้กรมบัญชีกลางเป็นภาพโปรไฟล์ และแจ้งข้อมูลต่างๆนะคะ แจ้งข้อมูลเกี่ยวกับการปรับปรุงฐานข้อมูลบุคลากรภาครัฐ โดยส่งภาพหนังสือราชการปลอม บัตรข้าราชการปลอมที่แอบอ้างใช้ชื่อกรมบัญชีกลาง ชื่อผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรมบัญชีกลาง เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือเป็นต้น ปัจจุบันกรมบัญชีกลางไม่มีช่องทางประชาสัมพันธ์ผ่านไลน์นะคะ 3. สร้างหนังสือราชการปลอม หนังสือมอบอำนาจ หนังสือแจ้งการอัปเดตฐานข้อมูลบุคลากรภาครัฐ และการตรวจสอบสิทธิ์ต่างๆ เป็นต้น โดยส่งทางอีเมล ไลน์ SMS เพจ Facebook ที่เกี่ยวกับการลงทุน หรือเพจกิจกรรมต่างๆ ชื่อกรมบัญชีกลาง ซึ่งกรมบัญชีกลางไม่มีนโยบายส่งหนังสือราชการทาง SMS หรือ Facebook แต่อย่างใด แม้ว่ากรมบัญชีกลางจะได้แจ้งเตือนภัยเกี่ยวกับมิจฉาชีพที่แอบอ้าง ชื่อกรมบัญชีกลางโทรศัพท์หลอกลวงผู้รับบำนาญและบุคคลในครอบครัวอย่างต่อเนื่องนะคะ ปัจจุบันก็ยังคงมีผู้ตกเป็นเหยื่อและได้รับความเสียหาย เพราะมิจฉาชีพเปลี่ยนแปลงรูปแบบในการหลอกลวง โดยการพูดคุยให้หลงเชื่อและทำตาม ซึ่งวิธีการป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ก็คือขอให้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดจะได้รู้เท่าทันภัยรูปแบบใหม่ๆ และที่สำคัญอย่าหลงเชื่อทำตาม ไม่คุยไม่บอกข้อมูลส่วนตัว ไม่ต้องดำเนินการใดๆตามที่มิจฉาชีพแจ้งนะคะ และหากพบไลน์ปลอมอย่าคลิกเพิ่มเพื่อนเด็ดขาด เพื่อป้องกันการเข้าสู่ระบบไลน์ปลอม แต่ถ้าเข้าสู่บัญชีแล้วให้บล็อกทันที เพื่อป้องกันการรับข้อความหรือการติดต่อจากผู้ใช้ไลน์ปลอมนะคะ และในส่วนของกรณีที่ได้รับ SMS ส่งลิงก์เว็บไซต์ปลอมมาให้กดรับ หากไม่แน่ใจห้ามคลิกเข้าสู่เว็บไซต์โดยเด็ดขาด หากเผลอคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ไปแล้ว ห้ามคลิกปุ่มหรือลิงก์อื่นๆที่ปรากฏในเว็บไซต์นั้น ให้คลิกปิดเว็บไซต์ทันที กรณีได้รับ SMS ส่งหนังสือราชการที่ระบุว่ามาจากกรมบัญชีกลาง หรือได้รับโทรศัพท์แจ้งว่าโทรมาจากกรมบัญชีกลางให้วางสาย ไม่ควรสนทนาต่อและไม่คลิกหรือกดข้อความใดๆ และหากมีข้อสงสัยนะคะ สอบถามได้ที่ call center กรมบัญชีกลาง โทรศัพท์ 022706400 ในวันและเวลาทำการเท่านั้นนะคะล่าสุดกรมบัญชีกลางแจ้งกรณีเงินชคบเงินเดือนข้าราชการบำนาญล่าสุด ระวังจะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะคะ อัปเดต 28 มิถุนายน 2567